บ้านสวนทิพย์รีสอร์ท บ้านสวนทิพย์รีสอร์ท บริการที่พักห้องอาหาร OR กว้างขวางเนื้อที่ 8 ไร่ชุ่มฉ่ำบรรยากาศบริเวณสระน้ำ บ้านสวนทิพย์รีสอร์ท บ้านเดี่ยวสไตล์หรู ห้องปรับอากาศจอดรถสะดวกสบาย บ้านสวนทิพย์รีสอร์ท บริการที่พักห้องอาหาร จัดเลี้ยง ประชุมสัมมนา เป็นหมู่และคณะ ราคาเป็นกันเอง รับจัดโต๊ะจีน ทั้งในและนอกสถานที่มีห้องคาราโอเกะ ติดต่อคุณสุขิน จันทรากร เจ๊น้อย 037-326800 089-6064555 บ้านสวนทิพย์รีสอร์ท ตั้งอยู่ติดถนนสุวรรณศรตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก